สวัสดีค่ะ เป็น reaction แรกของวิวเลยที่เกี่ยวกับโทมัสก้องละกัน แต่อันนี้ก็คือของแฟนมีตกี่หมื่นฟ้านะ ซึ่งวิวบอกเลยว่าวิวอะเข้ามาไม่ทัน ก็เลยแบบว่า แมวมองหน้าคือแมวตื่น แมวมองประมาณว่าแบบ เฮ้ย เสียงดังอะไรตอนนี้ฉันจะนอน แต่ว่านี่มันที่ฉัน นี่คือบ้านฉัน คือวิวเพิ่งเรียกว่าอะไร โดนตกเมื่อประมาณช่วงพฤศจิกายนปีที่แล้วประมาณ2เดือนเท่านั้นเองก็ มาไม่ทันแฟนมีตกี่หมื่นฟ้า แต่ก็พอทราบอยู่ว่าแบบดองไว้นานใช่ไหมล่ะ แต่ก็ ขอบคุณละกันที่ลงให้อาดิฉันดูแล้วกันเนาะคิดว่าอย่างนั้นแล้วกัน มาเรามาเริ่มดูกันเลยแล้วก็ฉันจะเปิดม็อกบังไปด้วยพลางๆนะจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยโปรเจกต์เฮ้ย
What?
เข็มขัดกัน
เกลียดเสียงหัวเราะมากอะ
ใช่ไหมผมบอกแล้วว่ากินแล้วมันทำให้รับรู้ว่าไก่ตัวนี้มันเจออะไรมาบ้างแบบครอบครัวไม่อบอุ่นอ่ะ
เรามาทำอะไรเนาะ
เดี๋ยวขอพูดบัวกับโบ พี่โทรไปข้างนอก
เอาฉันออกไปจากความสัมพันธ์ นี่คืออะไรธีมเขาเป็นธีมแบบสีชุดสีดำกันหรอ
เป็นแฟนมีตครั้งแรกที่ต่างประเทศเลย
What's up ตอนนี้เราก็ขึ้นรถมาแล้วนะครับทุกคนจากที่เราไปกิน
แฟนบอยก็อยากดูแล้ว
ข้าวมา
แต่ก็ดู teaser นี้ไปแล้วนะดวง
บอกเลยว่าอร่อยมากเป็น feel แบบติ่มซำแล้วก็ feel แบบว่า อาหารจานเดียวนะ
แล้วเจอกันใหม่
อุ๊ย taste ดีมากสำหรับเพลงนี้
เข็มขัดกัน
<laughs> มีแต่คนซ้ำเติมมากเวอร์
ถ่ายได้ปะโอ้ย โอ้โหเมื่อกี้พี่หยิบกล้องแล้วอะ
คนนี้คือใครคะพระเอกปะกันเนี่ย
เฮ้ย ถ่ายปะน่ะ
เขาหล่อแต่
จบแล้วไม่เจ็บไม่เจ็บ อะไร เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ
ตัว
โอ้ยเจ็บมาก
พี่โทชน ผมพี่โทชนครับผมพี่โทชน
โอ้พี่โทน
ผมพี่โทชน
เจ็บเจ็บเจ็บต้องการคนโอเอ เฮ้ย
มีสิทธิ์บวม
อันเนี้ย
เอาดีๆตอนให้เต้น
ลงเลยนะ ไหนบอกไม่เจ็บไงเมื่อกี้บอกไม่เจ็บแต่มีสิทธิ์บวมนะเฮ้ยบรเข็มขัด เข็มขัด แล้วพี่ตีทำเสียง
พี่บอกทำหน้าตีทำเสียง
หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ
มันก็คือ หมายถึงว่าอยากปิดสีผมใช่ไหม
อยู่กับ
ทีแรกก็ไม่นึกว่า
โทมัสเองครับผมโทมัสนะครับผม
ใส่วิกไม่คิดว่าแบบใส่ทั้งหมด
ครับผมก้องจิโร่นะครับ ไอ้กล้องมีหลายเสียงเลยนะ เข้ามาทำบุญแล้วนะครับผมจะเอาบุญไปฝากพี่ๆทุกคนเลยนะพี่ทำอะไรผิดนะพี่แค่ติดแอคเงนะ
<laughs>
พี่ก้องอยากเล่นอันเนี้ย You make the face I make the sound อะ
ถอยวะต้องถอยวะ
ไม่ โอ้ยฉันปวดซิกแพคอยู่
ถอยเอา
หนึ่งสองสาม
ไม่แล้วคือเซฟนอนต่อได้ยังไง ถามแค่นี้
เธอชอบฉัน
เขาหลับได้จริงจังมากอะ เดี๋ยวก็หัวโขกอีก
อร่อยไหมเฮ้ยฝันดีไหมเนี่ย
อร่อยไหม
ครับผมก็ตอนนี้นะครับพวกเราทุกคนก็กำลังจะมุ่งหน้าไปที่
มีความสลับที่นะจ๊ะ
ใช่แล้วครับ ก็เพื่อจะไปเก็บโปรเจกต์ที่พี่ๆทำให้พวกเรานั่นเอง
ไม่คือแบบพวกเราแบบแอบเห็นมาแล้วว่าแบบพี่ๆแบบไปทำโปรเจกต์มาตรงไหนบ้าง
ใช่ครับก็เดี๋ยวพวกเราก็จะตามไปเก็บตามรอยเก็บโปรเจกต์ของทุกคนนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าพวกเราตอนนี้หิวน้ำมาก
เฮ้ยพวกเรามีออเดอร์น้ำไปแล้ว
ใช่สั่งน้ำ
แต่ว่าห้ามบอกว่าเรากินอะไรเฮ้ย
อ่ะไม่รู้เลย
ชา
เฮ้ยคือเผื่อเขาเห็นแล้วแบบจะเข้าแก๊งลูกปูบ้างอะไรแบบนี้
เฮ้ยเฮ้ยโปรเจกต์เฮ้ยเฮ้ย
LED เหรอ ขายพร้อมมากค่ะ I love ชอบความใส่ชื่อไทยไว้ด้วยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับโปรเจกต์น่ารักน่ารักนั่นนะครับ Thank you so much yeah ครับผมก็ขอบคุณที่ต้อนรับพวกเราทุกคนแบบอย่างอบอุ่นเลยก็คือแบบไปไม่ว่าเราจะไปที่ไหนพี่ก็จะแบบทำโปรเจกต์ให้เราเสมอก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกคน
จากวันนั้นมาจนวันนี้แพทจิก็ดูโตขึ้นเยอะนะ
อยู่กันที่ห้างนะครับก็
เป็นโซนแบบช้อปปิ้งเดินเล่นเลย
ถ่ายรูปก็สวยมากที่นี่
มีแบรนด์เยอะแยะมากมายแล้วแบบมีแบรนด์จีนด้วย
แต่ว่าเมื่อกี้เราเพิ่งไปนั่นมาที่เป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมมา
ใช่
เขาบอกว่าแบบที่นี่คือแบบว่าต้องมา
ขอพร
คือว่าเราแบบไปขอพรแล้วนะแต่ว่าถ้าแบบสำเร็จเดี๋ยวพวกเราจะแบบ come back ใหม่ ตอนนี้เราก็กำลังจะแบบพาทุกคนไปเดินดูนะว่าเมื่อกี้ตอนเราขับรถ มาเนี่ยเราผ่านอะไรมาบ้าง
ยากยากยาก
แล้วเราก็จะไปจุดจุดหนึ่ง
จุดหนึ่ง
แต่ว่ายังไม่บอกว่าเป็นจุดไหน แต่เขาบอกว่าจุดเนี้ยคือเป็นจุดแบบ ถ่ายรูปสวยเลยเป็นแบบว่าจุดชมวิวเลย เอกอะทะเลสาบเซนจิ
อืมตัวสวยนะ
มองไปใช่ไหม คือเรามองไปไม่เห็นข้างล่างเลย ไม่ใช่ว่าน้ำเขาไม่ใสนะ แต่ว่ารู้เลยว่าลึกอ่ะพี่ว่าไม่ลึกหรอ
ว่าวันหัวเข่าพี่
ว้าว คนสูง ว่ายน้ำเก่ง
ว่าเป็นแต่ถ้าลูกหมาตกน้ำเลย
แล้วเป็นท่าเดียว
ถ้าผีเสื้อผมเฮ้ยถ้าผีเสื้อผมเต้นว่ายเป็น
ไหน
ไม่ชอบ
ไหนเอฟท่าไหนลูกแมวตกน้ำหรือเปล่า เล่นต้องตกลงไปในน้ำด้วยนะ
แสงสวยมากเอาจริงคือน้ำใสมากเลยครับ
Yeah.
คือแบบน้ำทะเลนี้ เป็นสีเขียวฟ้า เป็นแบบสี turquoise แล้วคือตึกอะสวยสวยดูทุกคน
ห้ามกดผิดนะถ้าหนูกดผิด
นี่ตึกสูงมากครับ แบบนี้คุณดูหล่อ หล่อแบบ หล่อ 31 กุมภาพันธ์
หล่อ
ไม่มีจริง
ไม่มีแค่29ป่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ป่ะ28 29ป่ะ
ใช่กุมภาพันธ์มีแค่29แล้ว4 ปีถึงจะมีแค่29 มี28
ใช่ เฮ้ย แต่ว่านี่หล่อแบบ31 กุมภานะ
เออเล่นไปแล้ว
เออ เกิดขึ้นไวเกินอะซ้ำไวเกินอะ คุ้นๆพี่ว่าคุ้นๆอ่ะเนี่ย โอ้ย
หมดแล้วตั้งใจ วันนี้เราจะต้องมาอันนี้น่าจะกินน้ำไม่หวาน
ไก่เหรอ
ไม่ไหวแล้วเอาจริงนะ
กินข้าวด้วยกันมันอร่อยไหมลูก
กิน
แม่กินคนเดียว
เราค่อยได้แค่ไหนแค่นั้น
พี่โบกินไปหมดยัง
พร้อมกัน เอาละ
ว่า
นี่
กินกันอยู่ต้องหลายคนอ่ะเนาะ
ผมเข้าใจคุณเลยโบใช่ไหมผมบอกแล้วว่ากินแล้วมันทำให้รับรู้ว่าไก่ตัวนี้มันเจออะไรมาบ้างแบบครอบครัวไม่อบอุ่นอ่ะ
เด็กความมืดมนอะโบ
เขาไม่ค่อยคนโดนดูแลไม่ค่อยโดนกอดเท่าไหร่ตัวเนี้ย
รอ
ใช่จิตใจมันดำดำมาถึงขนเลย จริงโบ แต่อร่อยนะครับโดยรวมคืออร่อย
แล้วใครเอากล้องมาอยู่ตรงกลาง
วันนี้เป็นน้ำอัดลม ลมมันอาจจะเจ็บหน่อยเพราะน้ำมันอัดลม
เขาบอกว่ามัน signature เอาไปวัดด้วย
เมื่อกี้งงไปกินไปหลายที่นะแล้วก็ไปทำแบบว่าปรุงมารู้สึกว่าภูมิใจกับ
ได้บอกว่า
ถูกโลกเมื่อกี้คือมือครึ่งหนึ่ง
ถ้วยนี้ที่สุดภูมิใจกับถ้วยนี้ที่สุดแล้ว ปกติมันจะแบบขาดมันขาดอะไรไปแต่รอบนี้มันแบบ เนี้ยมันโอเคอะ
เอาจริงนะคือไก่ดำเนี่ยเป็นแบบต้นกำเนิดจากมองโกเลีย
ไม่แล้วพี่โทยืนแบบเมื่อกี้ฉันรู้ว่าพนักงาน
แต่ในไทยก็มีเลี้ยงเหมือนกันแล้วก็มีแบบเลี้ยง
ไก่ดำ
มีเลี้ยงแบบข้ามสายพันธุ์ด้วยก็มีเอาไปเป็นทำพิธีกรรมแบบเส้นไหว้อะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันอะไรนะฮะ
จริงปะใช่ไก่ดำเอาไว้พระ
โอ้
โอ้
กำลังถามพี่กูอยู่แป๊บนึงนะฮะทุกคน พี่กูอะพี่กู อ๋ออากูเขาเรียกอากูเหรอ
อืม อืม
ประโยชน์ของไก่ดำคือ รักษาโรคบำรุงสายตาต้านเซลล์มะเร็งชะลอความแก่
ทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ไส้เป็ดมาแล้ว ผมจะมาลองกินไส้เป็ด
พี่เดิน ออกมาแล้ว
ปับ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 มา ไส้เป็ดคือดีมาก
ทุกคนก็คือเมื่อกี้ ตีกับเฮียกันนะผมไปหยิบ ผมไปหยิบ ผมไปตามไป
หาไม่เจอ
ใช่ ไปหยิบอะไรวะ
หยิบไข่นกมา
ไข่นก
นกอะไร
ไข่นกกระทา
ได้
กล้องกล้อง
ครับผมก็ เล่นกล้องดิ ถามใหม่ถามใหม่ถามใหม่ พี่โทเล่นกล้องดิ
คนดูไม่ท้อคนอะไรวะคนเล่นไม่ทิ้งฮะคนเล่นไม่ท้อคนดูไม่ทิ้ง
พี่โทเล่นกล้องดิ พี่โทเล่นกบดิ พี่
โอเคเอาใหม่หนึ่งสองสาม
เล่นกบดิ
จบละ
ตอนนี้ประมาณ7:30
ทำไมเสียงมันเงียบไปล่ะ
อันนี้เราแบบแบ่งเป็นสองพวกเป็นพวกแต่งหน้า
พวกแต่งหน้า
พวกกินข้าวซึ่งพวกเราคือพวกกินข้าวสมาชิกในแก๊งเฮ พี่ก้อง โจเซฟแล้วก็ นี่แพทที่
ทุกคน คือเมื่อกี้
พี่ละกันส่งมาให้เหรอเนี่ย เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
นี่นะครับคือป้ายชื่อของพวกเราทุกคนนั่นเอง ซึ่งป้ายชื่อของพวกเราเนี่ยแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
เพราะว่า
จะมีอีโมจิของแต่ละตัวด้วยนี่ดู
อืม
เริ่มจากคนแรกของกล้องก่อนนะครับ นี่ของกล้องเป็นรูปสตรอเบอรี่แล้วก็
เหมือนรับรางวัลเลยนะ
ตอนนี้ก้อนไหนแล้ว ชูได้
แต่หน้าเป๊ะแล้วนะ ก็แล้วแต่
ก็แย่แล้วนะครับผมใครบอกว่าพวกเราง่วงไม่มีไม่เคยง่วงไม่มีง่วงมาก่อนเลยครับเขาง่วงคืออะไรผมไม่รู้จักเลยครับ ก็ตอนนี้นะครับแบบ makeup ทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับเซก็เป็นแบบสองคนแรกที่ทำผมเสร็จพวกเราก็เลยแบบมีเวลาว่างแบบมาเดินเล่นแล้วก็แบบมากินข้าวอะไรพวกนี้ก่อนแต่ว่านี่เป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นครั้งแรกเลยป่ะที่เราได้มา fan meet กัน7คนแบบนี้ ใช่ที่ต่างประเทศเลยครับก็ ตื่นเต้นมากๆแต่เอาจริงแบบพี่ดีใจว่าที่แบบแก๊งกี่หมื่นฟ้าแก๊งกูเราได้มารวมตัวกัน
แค่กินน้ำ แค่กินน้ำ
น้ำเปล่าอร่อยมาก
นี่ก็แค่นอนอ่ะ ดูดิดูดิเอาเป็นชื่อด้วย
Run through เสร็จแล้วครับผม ตอนนี้เราก็กำลังจะไปพักผ่อนไปกินข้าวแล้วก็ไป
ขี่ล้า
นี่ทุกคนอยากอวดมากอะไร
อ๋อ
ต้องอวดไปเลย
ทีแรกยังคิดอยู่ว่าแบบว่า จะเป็น fox หรือว่าจะเป็นแบบว่า fox เหมือนกันดีกว่า กบหรือว่าจิ้งจอก
หากล้องเปลี่ยนแล้วล่ะ
Frog
เปลี่ยนเป็น
Frog
ลูกไก่ได้ ลูกไก่กับไข่
ได้หรอ
ไม่ได้นี่เขาเป็นอันนี้ไง
เป็นกบอ่ะ
พี่เอาเป็นกบ
เอาไง
ไม่ได้ครับ แล้วแมนดูไม่เข้าพี่
เข้า
ไม่เข้าดูไม่เข้าดูไม่เข้า
แล้วกบเข้ากันเหรอ
เข้ากว่าเข้ากว่า ดูในหน้าผมกบไหมครับทุกคน นอกจากว่า
ยิ้มถึงจะเหมือนก็ไม่ยิ้มก็ไม่เหมือน ช่วงนี้พี่โทติดหน้ากบจริงๆทำไม
ก็มันสบายมันสบายปากดี นี่ครับ เปลี่ยนอีโมจิกันไหม มันแบบมันจะมีคน อยากรู้แบบมีศิลปินแบบ
ไม่มีหรอก
นักแสดงที่แบบเปลี่ยนอีโมจิของตัวเองบ้าง
อยากรู้
เออก็อยู่นี่ดี
ใช่ไหมล่ะ
ครับ ไปคิดดูครับ
อุ้ย น้องกล้องดีพี่อุ้ยน้องกล้องดี
อุ้ย
เฮ้ยเขาใช้ไมค์กันอยู่พี่โทอย่าใช้ไมค์
อุ้ยขอโทษครับผม
พี่เสียงไมค์ออกเหมือนกันนะไม่ใช่โอ้โห ไอ้เนื้อ ตีตัวเอง
นั่นแหละตีพี่ไม่ดี
พี่ตีตัวเองอะ
ไม่ออกมาใช้ไม้อยู่นั่น
โอ้ยพี่โท
โอ้โหโอ้โห โอ้โหนี่เรียนการแสดงมาจากไหนนะครับ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเรียนการแสดงมาจากไหนครับ
โอ้ย
เฮ้ย น้องกล้องตีพี่ครับ
นี่นะคะ introvert กับ extrovert แปลกๆพี่ว่า ฮะ ไม่ได้คุยกับใครอะ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไป Sound check Let's go bro โอเค
เสื้อตีตีใช้พื้นที่เยอะมากแต่ว่ามันพอดีกันเลยเนาะซ้ายขวาไงตีตี เลิศว่ะ
ครับ bro
เอาอูอูก็เหมือนกันนี่ว่ะ อูอู
ไม่บลู อย่างนี้เลย ไม่ใช่บลูเขาทำกันมาหมดแล้ว
สงสาร ปากซีดปะ
ตื่นเต้นมากเลยครับคือวันนี้แบบพี่แฟนๆแบบมากันเยอะมากเลย
เลย
ครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็นี่คือลุคแรกของพวกเรานะครับ
ชุดสวยอะ I love I love ความเป็นสีนี้อะ
โชว์เราจะมาโชว์
เหมือนจะตีลังกาป่ะพี่แบบ
อาจจะเป็นแบบยิมนาสติกนิดนึง
อาจจะยังนะ พี่ว่า
เป็นธีมแบบว่าเราจะไม่ได้ขึ้นเวที
ไม่ข้างหลังแย่งซีนมากพูดเลย
จากหลังคา
ใช่แล้วผมปลิวลงมาแล้วก็เปิดเพลงแต่
เดี๋ยวเขารู้ว่าเราแบบว่ากินเยอะ ก็ต้องรู้แหละ
พี่ก็หลอกเกินอะ โอ้โห bro ว่าไปอะ bro
ทุกคนดู ว้าว ไหนผมเป็นยังไงบ้างครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้ครับเป็น fan meet ครั้งแรกที่ต่างประเทศเลยตื่นเต้น นิดหน่อย
เราแบบเจอแฟนเยอะเป็นยังไงบ้างครับ
เจอแฟนเยอะก็ดีใจครับที่คนมาหาเยอะแยะเลย กำลังจะขึ้นไปโชว์เพลงที่หลังครับ
โอ้จะไปโชว์แล้วครับโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อร่อย สามารถเข้าไปถ่ายใกล้ตรงนี้ได้ไหมคะ ใครรู้ สงสัยใครรู้
แบบมาหาพวกเราคนจีนครับรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบอบอุ่นมากๆแล้วแบบผมรู้สึกว่าผมได้รับความรัก
แต่ห้องแบบบอลรูมมากอะ
ก็ อยากจะขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนเลยครับที่ support พวกเราทุกคนตั้งแต่แบบเริ่มแรกหรือว่าบางคนที่อาจจะแบบเพิ่งมาเจอพวกเราทีหลังแล้วก็ขอบคุณทุกแรง support ของทุกคนเลยครับแล้วก็โปรเจกต์ต่างๆที่ทำให้คือไม่ว่าเราจะเห็นกี่ครั้งก็คือแบบว่ารู้สึกแบบภูมิใจทุกครั้งแบบว่ามันน่ารักมากๆครับก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับ
มันก็ดูเนียนอยู่นะผมตีๆอ่ะ <laughs> จริงๆนะ
ตอนนี้ Your Sky Fan Meeting part คอนเสิร์ตได้จบลงไปแล้วนะครับนี่ตอนนี้เราก็แบบว่าจะมาเปลี่ยนชุดเพื่อจะไป part เบส ผมอยากจะบอกพี่แฟนๆทุกคนว่าแบบรักมากๆเลยนะครับแบบพี่แฟนแบบมาถึงหอเลยใช่ รู้สึกขอบคุณมากๆแบบไม่คิดว่าแบบ
ต้องฟังใครตอนเนี้ย
ใช่ครับรู้สึกว่าแบบขอบคุณมากๆเลยแล้วแบบได้รับความรักจากพี่ๆแบบตั้งแต่แบบ fan project full support แล้วก็แบบแฟนที่แบบมาเล่นเทรนแบบมา support พวกเรา
เชียร์เชียร์เชียร์มี พี่โอทำแล้ว
ก็นั่นแหละถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้มาที่นี่ก็อยากมา
ใช่ครับ
วิกจริงเหรอ ของติตีอ่ะ หรือว่าย้อม วิกคือแค่แซววิกจริงเหรอ ใครรู้บอกหน่อยโหหลอก
fan meeting ที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ support พวกเราแก๊งกี่หมื่นฟ้านี่เป็น meet แรกที่แบบเราได้แบบมาด้วยกัน7คนที่ต่างประเทศนะครับก็ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดนะครับ
ขอบคุณครับที่แบบมอบความรักแล้วก็มอบความรักให้กับพวกเราตลอดเลยนะครับไม่ว่าเราจะไปประเทศไหนเรารู้สึกว่าแบบเออแบบได้เจอพี่แฟนทุกคนแล้ ก็แบบได้เจอเป็นโปรเจกต์ก็รู้สึกว่าแบบมี welcome here มากๆเลยครับ
ก็ไว้ไปเจองานหน้ากันนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบาย
เดี๋ยวพี่จะเสกให้วิดีโอไปประเทศแล้วก็เป็น
ทีมนั้นเป็นอาเฟียเหรอ
เย้
กำลังไปสนามบินแล้ว
ไปสนามบิน นี่ก็ประสบการณ์ที่สนุกมากเลย
สนุกมากสนุกมากแต่บอกว่าตอนนี้เรากำลังจะตกเครื่องแล้วทุกคน แต่ไม่เป็นไรเราทำไมเป็นของปีศาจนะแต่ผมเป็นเดือนศาสตร์เฮ้ยอะไร โอเค
เอ้า
เอ้า
ตามมาทันแล้วเหรอเนี่ย
เจอเฉยโอ้โห
เจอกันปุ๊บ
ทำไมเราสีเสื้อมันคู่ๆเลยอะ
เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณเป็นเดือนศาสตร์ใช่ไหม
ใช่
งั้นผมเป็นวันศาสตร์แล้วกัน
วันศาสตร์เหรอ
ตีก่อล้อกลับบ้านเลยเหรอ
ก่อล้อ
ล้อ ล้อเล่น เอ๊ะ โอเค
ท้อปะ
โอเคงั้นตีกันเถอะไว้เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกตครับผม
ท้อปะ เขาใส่แว่นกันสองคนนะสองแว่นอะ เขาใส่เสื้อเป็นคู่ๆอ่ะนี่ก็เสื้อลาย
ครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
พี่ใส่เสื้อคนเดียวไม่มีคู่
เร็วมาก ใช
ไปกัน่แค่เกือบ2 วัน
สูพรีมนะ
แล้วนี้เป็นทริปแรกที่เรามากัน7 คนด้วย
ใช่ สำหรับแฟนมีตครั้งนี้ก็ ขาดได้
ยังไม่เลิกกันสองคนนั้นนะคือท้อว่ะ
มีแฟน
เขาหล่อแต่
โปรเจกต์ด้วยขอบคุณมากๆครับก็มี support นะครับขอบคุณครับ
ครับผมก็ไว้เราจะมารวมตัวกันใหม่ผมเห็นแล้วในตารางมีอยู่
แพทจี้แพทจี้ดูอย่างเดียวพอบางอย่างไม่ต้องทำตามลูกแพทจี้
เดี๋ยวเราจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
ฝากทุกคนรอติดตามรับชมรับฟังครั้งต่อไป
ใช่ครับ
coming soon
โอเคครับเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย
See you again.
ท้อ ทุกวันพฤหัส4 EP 4 เมืองเนาะ ก็วันนี้วิว react ช้าไปหน่อยเพราะว่าวันนี้วันเสาร์แล้ว ที่แรกจะ react real time แหละแต่ว่า โน่นนี่นั่นโน่นก็เลยไม่ได้ react ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้เริ่มแล้วแต่ว่าจะได้ลงไหมก็ภาวนาว่าขอให้ได้ลงแล้วกันนะคะเอาจริงนะอยาก react ซีรีส์มาตลอดตลอดกาลและตลอดไปเคยทำด้วยซ้ำแต่ว่าลงไม่ได้ลิขสิทธิ์นะจ๊ะซึ่งของไอชีอีก็ไม่เคยลองเหมือนกันถึงแม้คนอื่นจะทำกันได้แต่ ทำไมวิวทำไม่ได้อยากทราบเหมือนกันแต่เอาเป็นว่าไม่รู้ว่าจะได้ react ด้วงหรือเปล่า ไม่หรอมีแรงอะแต่คิดว่าคนจะดูแหละ คือ Fanboy เนี่ยก็อยากดูมากอยากดูแล้ว Magic Lover ก็อยากดูแล้ว Pilot Magic Lover เนี่ย ดูวนไปประมาณ8 แสนล้านรอบแล้ว ส่วน Unknown Lover เขาชื่ออันวาเนาะคือวิวลืมไปแล้วตอนนั้นอะวิวเห็นว่า เขาชื่ออันวาอโนโลเวอร์เนี่ยถูกพูดถึงใน X เนอะว่า มีการซื้อลิขสิทธิ์ไปเพื่อทำซีรีส์อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นก็แบบอาจจะรู้หรือว่าอาจจะไม่รู้แต่ว่าเอาแน่ๆคือลืมไปแล้วว่าแบบมันถูกซื้อไปแล้วเราซื้อไป อยู่ที่ไหนเนี่ยก็คือลืมไปแล้วแล้วพอแบบโดนโทมัสก้องตกปุ๊บ ก็พูดอ๋อ ฉันลืมไปแล้วนะว่า Unknown Lover เนี่ยจะมาทำเป็นซีรีส์ กี่โมงนะ ก็ไม่เป็นไรคือถามว่าอยากดูการแสดงไหมอยากดูถึงแม้ว่าวิวเพิ่งจะดูกี่หมื่นฟ้าจบไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อนก็คือน่าจะช่วงแบบ วิวจำได้ว่าน่าจะช่วงพฤศจิแล้วเพราะว่าพฤศจิมันเป็นช่วงเดือนไอฉีอี้ของวิวเนื่องจากว่าไล่ดูจากเขมจิรามาก่อนเขมจิราข้ามฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มากี่หมื่นฟ้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะไล่มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนี่ขนาดวิวดูเพิ่งดูกี่หมื่นฟ้าวนไป3รอบในช่วงพฤศจิกายน ก็อยากจะดูการแสดงอื่นๆอีกแล้วเพราะว่ารายการต่างๆก็วนดูหมดแล้วเช่นกันนะคะแต่แน่นอนว่าถึงแม้เราจะอยากดูมากขนาดไหนเราก็มีความวาดหวังว่า ทุกๆงานมันจะออกมาในคุณภาพที่แบบดีแล้วกันถ้ายังไม่พร้อมก็โอเคก็รอได้นะจ๊ะแต่ก็เลยนิดนึง แล้วก็ดูมันดิ Friendship ที่แรกว่าจะ react ด้วยแต่ว่า วิวดูเรื่อยมาเรื่อยๆแหละจนตอนนี้มันประมาณ EP 3 ใช่ไหมล่ะคะวิวยังจำ เด็กวิวยังแยก หน้ากับชื่อของน้องได้ไม่ครบเลยอ่ะก็เลยยังลังเลอยู่ว่าจะ react เลยดีไหมหรือว่ายังไม่ react ดีเพราะว่ากลัวแบบ เรียกชื่อผิดหรือว่าแบบเรียกชื่อไม่ถูกอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ายังจำไม่ได้แต่ว่าฉันดูมา3 EP แล้วยังแบบ ยังจำไม่ได้เลยอ่ะทำไงดีวะเราก็คิดว่าช่องรีวิวช่องนี้อาจจะแบบมีอะไร เกี่ยวกับแบบ ค่ายส้มมาให้ react มากขึ้นเรื่อยๆเรามั้งเพราะว่าก็ค่อนข้างแบบที่จะแบบไปตามหน้างานหลายๆงานของศิลปินอยู่เหมือนกันก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้ react แบบฉูดฉาดอะไรมากดูแบบก็คือดูธรรมดาทั่วไปค่อนข้างที่จะเป็นฝั่ง introvert เป็น INFP เหมือนโทมัส นิสัยก็พอๆกันเลยเป็น introvert ที่อยู่กับคนสนิทแล้วก็คือประมาณนั้นแหละประมาณโทมัสเลยยังไงก่อนจะจบคลิปกันไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องวิวให้ด้วยนะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ